สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับช่วงบรรยากาศแดดลมตกยามมื้อแลงครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาอัปเดตจักหน้อยนะครับกับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ของวิไลฟาร์มนั่นก็คือเจ้า KF72 ครับพี่น้องไอ้สีประดูครับพี่น้อง KF72 นะครับผมก็ถือว่ามาอัปเดตจักหน้อยหลายท่านก็ทับไว้เรียบร้อยอยากจะเห็นตัวจริงครับพี่น้องมื้อนี้ผมถือโอกาสนะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี มาอัปเดตจักหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นนะครับผมเป็นน้องของ KF68 ครับพี่น้องนั่นคือเจ้า KF72 น้องแท้ๆเกิดจากแม่เดียวกันนะครับผมเจ้า KF72 ด้วยครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็อายุเขาจักเดือนแล้วครับน้อง
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วด้วยครับพี่น้องอายุสี่ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนุ่มนะครับผมที่เรื่องการแสดงมัดกล้ามเนื้อโครงสร้างหลายท่านก็ติดตามในคลิปนะครับก็จะเห็นว่ามานะครับรอบก่อนนะครับผมก็ ยังบ่ทันได้เต็มนุ่มคักปานนี้นะครับตอนนี้เต็มที่แล้วครับพี่น้องเรื่องเม็ดสีกล้ามเนื้อโครงสร้างครับพี่น้องนะครับถือว่ามาเต็มเลยเจ้า KF72 นะครับพี่น้องก็อัปเดตนะครับตอนนี้ก็ส่วนสูงก็ขึ้นฮอดร้อยหกสิบห้าไปครับน้อง
ครับผม
ร้อยหกสิบห้าบวกเนาะ
ครับผม
ประมาณร้อยหกสิบห้าบวกนะครับก็ตอนนี้ก็มีลูกออกมาครับผม เค เอฟ เจ็ดสอง
มีแล้วครับ
ลูกออกมาแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปของลูก เค เอฟ เจ็ดสอง ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ให้ลูกออกมาในเรื่องของเม็ดสีโครงสร้างกล้ามเนื้อเด่นชัดครับพี่น้องเบิ้งไข่มะนาวตัดมัดกล้ามเนื้ออย่างชัดเจนเลยอกใหญ่ไหล่กว้างเก่า เค เอฟ เจ็ดสอง ครับพี่น้องตอนนี้นะครับหลายท่านผสมไว้แล้วอยากเห็นนะครับว่าตัวจริงของพ่อพันธุ์เป็นยังไงนะเห็นแต่ในโปสเตอร์มื้อนี้กะมาเบิ้งครับพี่น้อง เค เอฟ เจ็ดสอง ครับเม็ดสีเก็บเนียนครับพี่น้องตอนนี้กล้ามเนื้อก็ถือว่าออกมาเด่นชัดที่สุดแล้วนะครับสำหรับผู้หาพอพันธุ์กำลังพิจารณาอยู่ว่าอยากจะไว้ทาผสมนะครับงัวอยู่ขอกอยู่ฟาร์มฝากไว้ครับพี่น้องเจ้า เค เอฟ เจ็ดสอง มื้อนี้มาอัปเดตให้แล้วผู้เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับพี่น้องหลายท่านอยากรู้แล้วว่าน้ำเชื่อนะครับผมจำหน่ายในชุดละเท่าไหร่ครับผม
สี่พันสิบห้าโดครับ
อ่า สี่พันสิบห้า โดสเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่า สี่พัน บาทได้สิบห้า สิบห้าหลอดนะครับผสมได้สิบห้าโตหุ่นแล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้อยากได้ก็ถามหมอไก่บ้านได้ครับพี่น้องถ้าหมอสั่งมาไว้ก็ให้หมอมาผสมให้เลยครับพี่น้องหรือหมอไก่บ้านยังบ่ทันได้มีน้ำเชื่อก็ให้พี่ให้น้องเฮาฝากหมอนะครับผมเอาน้ำเชื่อเข้ามาผสมให้ครับพี่น้องนะครับมานี่ให้เบิ้งโครงสร้างมัดกล้ามเนื้อเบิ้งหลังครับพี่น้องเอาเบิ้งเม็ดกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อนะครับสีชัดเจนหัวหางยาวๆหางลามไข่สองใบเสมอกันครับพี่น้องอันนี้คือเอกลักษณ์ของพ่อพันธุ์หางยาวจนลากพืชครับพี่น้องนะครับใหญ่เลยครับพี่น้องอันนี้ก็ร้อยหกสิบห้าบวกมีแน่นอนนะครับลำโตหนาลึกครับพี่น้องนะครับตัวนี้สำหรับ เอฟ ซี ผู้กำลังหาพ่อพันธุ์ฝากไว้ครับพี่น้องเจ้า เค เอฟ เจ็ดสอง รายละเอียดต่างๆนะผมคืนให้นะครับเบอร์โทรของทางวิไลฟาร์มด้วยครับพี่น้องนะครับ เอานะครับสุดรอครับพี่น้องโบทจัดผลงานออกมาแล้วครับ KF เจ็ดสองให้ลูกดีครับพี่น้องลำโตหนาลึกคุ้มสีได้ชัดเจนดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับของวิไลฟาร์มเป็นน้องไส้ของ KF หกแปด ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ผสมหกแปดไปแล้วนะครับผมอยากจะลองปรับมาใส่ KF เจ็ดสอง ก็ลองเบิ้งครับพี่น้องนะครับสายพันธุกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดใบเพชรดีกรีให้นะครับสายพันธุกรรมเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างครับพี่น้องหลายท่านก็อยากหูว่าสายบนสายล่างสายแม่เพิ่นเป็นจังไดนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ด้วยครับพี่น้องฝากไว้เจ้า KF เจ็ดสอง อยากเบิ้งตัวใดพ่อพันธุ์ตัวใดในวิไลฟาร์มนะครับ add ไลน์นะครับผมทักทายเข้าไปได้ครับพี่น้องนะครับเพื่อผมเข้ามาอยากเบิ้งตัวใดหรือว่าทักทายคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปครับพี่น้องอ่าคอมเมนต์นะครับกดใจกดแชร์นะครับอยากเบิ้งพ่อพันธุ์ตัวใดผสมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ้งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ที่วิไลฟาร์มนะครับอัปเดตจังน้อยครับพี่น้องเจ้า KF เจ็ดสองหลายท่านอยากจะเห็นตัวจริงว่าผ่านไปนะครับเกือบครึ่งปีแล้วพี่น้องได้เห็นตัวจริงนะครับตอนนี้ก็เข้าช่วงหน้าหนาวสีชัดเจนนะครับเบิ้งมัดกำเนื้อไทยครับพี่น้องโอ้โหดโพดแล้วครับพี่น้องนะครับเอาน้ำเชื่อก็ถือว่าแพงครับพี่น้องสิบ สิบหาโดดนะครับผมสิบหาหลอดนะครับหาพันน้องๆเนาะ
สี่พันครับ
เอาสี่พันนะครับผมเอาสิบหาโดดสี่พันครับพี่น้องนะครับผมเจ้า KF เจ็ดสองนะครับเอาถามหมอไก่บ้านเด้อพี่น้องถ้าอยากจะผสมนะครับหมอผสมเทียมไก่บ้านถ้าบ่มีกะนะครับให้หมอโทรมาหาที่วิไลฟาร์มมีรถส่งให้ฮอดบ้านฮอดซองไม่ต้องกังวลครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับน้องผู้เป็นผู้จูงนะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานของนะครับผมวิไลฟาร์มนะครับหมอพงศ์นะครับแล้วก็นะครับทีมงานวิไลฟาร์มทุกท่านนะครับอยากเบิ้งตัวใดเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวพามาเบิ้งเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เจ้า KF เจ็ดสองครับไอ้สีประดู่นะพี่น้องจำซื้อนี่ไว้นะครับที่เด็ดแน่นอนสำหรับผู้มักพันธุกรรมพ่อพันธุ์ไว้ถาปรับปรุงอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยครับพี่น้องจากราชไปเท่านี้ขอบคุณน้องอะไรครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ